ตอนนี้ผมได้เข้ามาสนามก่อนนะครับ แฟนบอลทั่วไปยังไม่ได้เข้านะครับ แต่ว่าผมขอเจ้าที่เข้ามาบอกว่าผมมาทำรายการเป็นนักข่าวเขาก็ให้เข้ามานะครับใจดีมาก และผมอยากจะบอกว่านะครับครั้งหนึ่งนะครับปีเตอร์เคาชนะครับเคยเล่นที่นี่ ครั้งหนึ่งต่อมานะครับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังของแมนยูเคยคิดจะซื้อทีมทีมนี้นะครับแต่ว่าโดนปฏิเสธไป ตรงนี้เป็นส่วนของบาร์คงน่าจะเป็นบาร์ที่นะครับเปิดไว้ให้แฟนบอลนะครับเหมือนเดิมครับทุกสโมสรต้องมีครับให้ดื่มซื้อเบียร์ดื่มกินกันก่อนแล้วก็หลังเกมนะครับ If you can uh, tell only one thing about Dulwich, what what do you want to tell the football fan?
Well, first of all, it's the best football club in the world. <laughs>
Ah, so so you are so proud to to for, follow Dulwich Hamlet, right?
Uh, and I'm very proud of that, that we get that kind of support all the time, win or lose.
ผมเองก็ไม่เคยไปมาก่อนสนามของพวกเขานะครับหวังว่าวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสได้ไปนะครับแฮชแท็กนะครับนี่ดูครับโลโก้นะครับ sorry นะครับนี่ครับแฮชแท็กยูไนเต็ดนะครับนะครับ